สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านฮะ มาดูช้างอ้วง ของเราต่อครับ ช้างอ้วงของเราวันนี้ รับแขกเยอะมากเลย มี เอฟ ซี นะครับ เดินทางมาหาเจ้าอ้วง แต่ตอนนี้ดูพี่เจ้าอ้วงไปก่อน น้องชื่นใจนะครับ มาตามต่อจ้า โอ้แสดงว่าพ่อเสือนี่ ไลฟ์สดทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ ไอ้ชื่นใจพ่อแล้ว โอ้ยชื่นใจเนาะ ดูอ้วงครับโอ้ย เอฟ ซี มาหลาย ยืนโกโก้ก่อนยืนเท่ๆก่อน เฮียบัวรับแขกเหรอลูก ใช่ครับผม ไอ้ชื่นใจ ลงฮะเฮียบัวของเรา ชื่นใจจ๋า ไอ้ชื่นใจ ไอ้ โอ้ยมาดมจะค้นเว้ย ดูครับเจอเด็กๆครับ ผมนึกก็ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้นะกลัวเน็ตหลุด อ่ะลองดู ถอย ถอยลูกถอย โอ้โห เอฟ ซี มีแต่เด็กๆเลยครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยบัวบาน อ่า สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว พลอยขึ้นจากน้ำได้หรือยังคะอ้าว พลอยเป็นอะไรครับ เจ้าพลอยเป็นอะไร เจ้าพลอยเป็นอะไรเหรอ ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลย เอฟ ซี ไปแล้ว วันนี้บัวบาน เอฟ ซี มาเยอะครับ เอา มาเจอกันแล้ว เจอกันไวแท้ ฮะบัวบาน ขอบคุณมากนะครับที่มา เยี่ยมนะฮะ ชื่นใจบอกว่าพ่อสิงห์ ไปเอากล้วยมาให้หน่อย โอ้ยบ่เอา ไปรับเจลำพูนวันไหน ดู อ่า เรียกให้ขึ้นจากสระไม่ยอมขึ้นที่สระไหนครับ พ่อลือเอาไปสระหลังวัด เอาขึ้นน้ำไม่ได้เอ้า คือวางสั่น เดี๋ยวอย่างนี้ต้องไปตามหาดูฮะ ต้องไปตามหาดูว่า เอาชื่นเอาเจ้าพลอยทองไปทำอะไรทำไมไม่ขึ้นน้ำครับเดี๋ยวจะ ไป หาดูไปตรวจสอบดู ชื่นใจนะฮะกินหญ้าแล้ว เสียงพ่อลือแห้งหมดแล้ว ขึ้นได้แล้วค่ะ อ๋อ ขึ้นได้แล้วใช่ไหม ขึ้นมาแล้ว พ่อลือไลฟ์สดบอกเอาขึ้นได้แล้วโอเคครับผมดีไป คือบางครั้งนะครับ ช้างอ่ะ เล่นแล้วก็จะเตลิดครับ อารมณ์เนี่ยจะเตลิด หงอยเลย ฮะ เป็นไรลูกฮะ คือหงอยเงาเงา คือเงาเงาหงอยหงอย วันวันไม่ได้ไปไหนครับผม อยู่กับน้องบัวบานนี่แหละ อยู่เล่นทั้งวันฮะ แซ่บบ่ อาบัว แซ่บบ่ลูก วันบอกไม่รู้ไม่ชี้ กินอย่างเดียว ทำไมไม่เอาเจ๊มาอยู่ไกลบัวบาน มาอยู่แล้วเดี๋ยวเอมมี่โวยวายครับผม ปกติแล้วนะฮะ บัวบานต้องผูกอยู่นู่นนะฮะตรงข้างในบ้าน แล้วก็แม่ไพบูลย์จะผูกอยู่ข้างใน แต่วันนี้น้องเขาป่วยพอดีครับ ง่วงหรือเปล่าลูก ไม่ได้ง่วงนะครับ เดินเล่นอยู่ เดินไปหายายเอมมี่ละ เดี๋ยวเขาก็ทำใส่อีก ฝึกความสามารถพิเศษอะไรให้บัวบานเพิ่มหรือเปล่าครับ ไม่ได้ฝึกนะครับ ไม่มีแล้ว บัวบานอยากมีเมีย โอ้ย ถ้ามีเมียเนี่ยก็ทารุณกรรมนะฮะ ถ้าเป็นมนุษย์นะ เมียฟ้องหย่านะครับ เมียจะฟ้องหย่าทันทีเลย ไปเก็บเก็บกินทีละใบ แล้วก็เดินเดินเล่นเดินหัว ไอ้ชื่นโอ้ยสิมาดึงคนอย่างนี้ ต้องซ้อมเตะบอลแล้วนะพ่อสิงห์เคยบอกไว้ โอ้โห บัวบานบอกไม่เตะหรอกจะเป็นมือโก เดี๋ยวดัง แค่นี้ก็ดังแล้ว เอออยู่ตรงนี้ก็ดีนะบัวบาน น้องดัวทำไมดูตาซึมๆครับสงสัยง่วงอะ สงสัยเอ่อ เพลีย จากการโดนล้วงตูดครับ เห็นเห็นตูดบัวบานแล้ว นึกถึงตอนที่โดนลุม ตาเจ็บหรือเปล่า ไม่เจ็บครับผม ชื่นบอกเอามาแบ่งบ้างบัว อะไรเนี่ย ชอบปากบัวบานปากแหลมมาก ใส่ปลอกคอให้พี่ชื่นบ้าง เดี๋ยว F เอฟ ซี เพิ่งสั่งว่าส่งปลอกคอมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการ ย้ายนะครับย้ายสลับที่กัน กับน้องบัวบานครับ บัวบ่นอย่าพูดเยอะพ่ออายเขา นี่พาเจ้าชื่นเนี่ยสลับที่บ้าง ดูนะท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยผมก็อยู่เฉยๆนะครับ เขาจะพยายามมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทั้งวันอะ ถ้ายืนอยู่ใกล้เขาอะทั้งวันอะ ปอกชอพี่ชื่น เต้าบัวปากห้อย ชื่นสวยขึ้นเยอะ เนี่ยเอาอีกแล้ว อืม ขี้ดื้อบัวเหงาแหละดูออก ชื่นต้องการความอบอุ่น ชื่นแค่อยากให้พ่อสิงห์เล่นด้วย ก็เขาเล่นแล้วเขาจะเหลิงฮะช้างไอ้ชื่นนะ มีครั้งหนึ่งนะครับดึงหัวผมเฉยเลยครับดึงเส้นผมโอ้ยเกือบหลุดแล้วฮะเกือบหัวล้านแล้ว พี่ชื่นไปเล่นคอกเดียวกับน้องหน่อย พี่ชื่นอ้วนหนังยังไม่ย่น นี่คือท่าอ้อนของชื่น ดูดูดูไปหาเก็บกินของน้องครับ ขายาวแล้วใช่ครับชื่นขายาว พี่ชื่นเล่นกับพี่โมเมน่ารักดีใช่ครับผม อะไรนะพ่อสิงห์อย่างบัวเมียไม่ฟ้องหย่าหรอกรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามสิ อะไร พี่ชอบไหมชอบไหมโอ้เป็นเพลงเลยเนี่ยแต่งเป็นเพลงเลยเนี่ย นั่น ยายเอมมี่ครับเขาจะฟ้องหย่าอยู่นู่น ยายเอมมี่นี่สุดยอดมากเลยนะครับ ยอดของความมึน สุดยืนหนึ่งเหมือนเจ๊ไพบูลย์ เอ้วันนี้จะพาเจ๊ไพบูลย์ไปไหนดีเนาะคิดดูก่อน หาโปรแกรมก่อนครับ หาโปรแกรมให้เจ๊ไพบูลย์ก่อน ใช่ไหมบัว บัวบอกอย่าเอาเหล้าไปต่อยยายเอมมี่นะ แล้วโหด แล้วมึน แล้วขี้ดื้อ โอ้ย บัวไม่ซึมหรอกค่ะ น่าจะง่วงมากกว่า ชื่นอ้วนขึ้นเยอะเพราะกินไม่หยุดกินทุกอย่าง พาเจ๊ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ ไม่ได้เข้ามาดูนานมากงงเลยช้างอีเชื่องคือใคร อยากเห็นคุณสิงห์พายายเอมมี่เดิน คุณพ่อแกเป็นคนขี้กลัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปออกเดินอยู่ให้พ่อตาพาเอมมี่เดินบ้าง ตั้งแต่มาอยู่นี่นะครับแกไม่พาไปไหนเลยครับ แกกลัวอะไรไม่รู้ครับวันนั้นแขก ผมให้มีแขกมาใช่ไหมแล้วผมพ่อเขาให้ ตัวละห้าร้อยออกไปย่างแกไม่พาไปเฉยเลยนะครับ ขนาดเขาให้เงินตัวละห้าร้อยนะให้ไปเดินแบบเขาจะถ่ายรูปอะไรแบบนี้ แกไม่กล้าพาไปครับ ผมงงกับแกเหมือนกันนะครับทำไมแกไม่กล้าพาไป บัวบานล่าเริงแล้วดีใจมากๆอาบน้ำหน่อย หนาวครับช่วงนี้หนาว หาปลอกคอใส่ให้ชื่นบ้าง พ่อสิงห์จะได้น่ารักเหมือนบักบัว เมื่อตอนเที่ยงคุณตามมานะ สั่งไอ้ชื่นนอนนอนเฉยเลยนะ เจเอมมี่ตบแรงไม่สนใครใช่ครับสงสัยแกกลัวว่า ยายเอมมี่จะไปตบ นักท่องเที่ยวมั้ง พี่บัวกินช้าๆเหมือนแม่ คงคิดถึงแม่นะ พี่เสือไม่อยู่ตอนนี้ซุ้มพี่เล็กมีสาวสวยมาเยี่ยม ไม่เห็นถ่ายบัวตองเลยพ่อสิงห์ บัวตองอยู่บ้านครับเดี๋ยวไปถ่ายตอนเย็นนะบัวตอง อืม พ่อสิงห์สั่งชื่นใจได้ไหมคะ สั่งไม่ได้ครับผม เข้าใกล้ได้เฉยแต่ว่าสั่งอะไรเขาไม่ได้ กลับไทยปีหน้าจะไป ขอตีก้นบัวบานสักทีอ๋อได้ครับผม ยายเอมมี่เชื่องช้าเหมือนสล็อตใช่ครับ เขาจะเป็นสัตว์ที่เชื่องช้านะแต่ว่าตอนที่เขาทำเนี่ย โอ้โหไวมากเลยครับ ทำนี่ ไม่อยากจะพูดเลยครับท่านผู้ชม ทำไวมากเลย ทำจนผมนี่กลัวไปเลยฮะ ช้าแต่ไวมากเด้อใช่ครับช้าแต่ไวมากเอมี่ เอ่อเป็น เมื่อวันนั้นน่ะ ผมเอาหญ้าไปให้นะครับตอนที่น้องบัวบานไม่สบาย ครับกระโดดใส่ผมโซ่แทบหลุดนะฮะ ผมก็เลยทำเป็น ถือหอกเข้าไป ครับถือหอกเข้าไป เขาก็กลัวนะฮะไม่กินหญ้าเลยฮะ ไม่กินหญ้าเลย แต่หลังจากนั้นนะครับพอผมไม่ได้ถือหอกไม่ได้อะไรครับ เขาก็ ทำเหมือนเดิมครับ เออกระโดดใส่เหมือนเดิม นี่ก็เป็นพฤติกรรมของช้างนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเป็นควานเราต้องดัดไหมครับก็ต้องก็ต้องทำตามต้องดัดนะครับเพราะเราต้องจับเขาตลอดแต่ถามว่าเราไม่ใช่ควานเขาเราต้องจำเป็นต้องไปทำอะไรไหมก็ไม่จำเป็นนะฮะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขา ฮะ หยัง อ๋อโอเคโอเค เขาจะเอาจ่อยมาเอ้ย ตายแล้วไอ้บัวโดนแน่แน่ ไอ้จ่อยโดนแน่แน่โอ้ไม่ใช่ไอ้บัวโดนแน่แน่ครับไอ้บัวจะโดนไอ้จ่อยชนแล้วครับพี่น้อง แม่จันทิพย์นะครับแม่จันทิพย์จะมา น้ำหนัก เอนไซม์ผสมน้ำอุ่นให้ช้างกินจะขับลม จ่อยขาหลังบัวกลัวจ่อยใช่ครับน้องบัวกลัวไอ้จ่อยมากเลย ชื่นใจโอ้ผมมียังใครเล่นดอกอย่ามาเล่นอุ้ย ทำไมรู้ว่าช้างต้องกลัวหอก เขารู้เขาก็เหมือนคนเนี่ยนะฮะ ไอ้เอ้ยไอ้ชื่นใจ นะฮะเจียวอยู่ไหนครับเนี่ยฮะเจียวนอนอยู่นั่นแหละฮะ เห็นเล่นกับชื่นคงคิดถึง อื้อหือ ฝุ่นมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอาชื่นใจนะครับออกนะฮะ ย้ายที่แล้วก็จะเคลียร์ตรงนี้ครับ พ่อเสือให้ สั่งสั่งทรายมานะครับ เพื่อที่จะมากลบนะครับ หลุมตรงชื่นใจขุดขึ้นมา รถทรายไม่มานะครับท่านผู้ชม รถทรายยังบ่มาเลย ชื่นใจ ไปบึงรถทรายบึงยังรถทรายคือบ่มา ดู บัวเดินแล้วเฮ้ย ทรายจะมาเหรอ โอ้ยโอ้ยยากกันยัง เอาโซ่พันขาคนเว้ยโอ้ย จับชื่นใจไปอาบน้ำครับ ตรงนั้นเนี่ย ถูเสาหน่อย แต่กระบวนการไปนี่ โอ้โห จะยากน่าดูครับ มันจะต้อง เอ่อ การวิ่งนะครับ ใส่ที่การวิ่งครับ ใส่ที่การวิ่งผูกโซ่ไว้กับ เสาใดเสาหนึ่งนะครับ ไม่ให้ชื่นใจวิ่ง โทรศัพท์น้องอ้นเห็นแล้ว อยู่ที่ไหนครับ เห็นที่ไหนอะ ไปเจอที่ไหน ไอ้บัวบานกินเหรอ ฮะบัวบาน บัวบานเองไปกินของเขาเหรอ ดูดูไอ้ชื่นใจดูดู ทำอะไรฮะ โอ้ยมันจักกะจี้ ชื่น ถอยไป สักพักก็ดึงหงายหลัง โอ้ ช้างแต่ละเชือกนะครับ ไอ้เล่นเล่นไม่ใช่เล่นเล่นครั้งนี้ครั้งเดียวนะเล่นหลายครั้งนะครับ มีครั้งดึงดึงผมหงายหลังไปเลยโอ้ย จะว่ามันเขียดอีหยัง เออ อยากเล่นมือถืออ๋อ ชื่นใจอยากเล่นมือถือ ชื่นใจน่ารัก อยู่กับช้างไม่มีเหงาใช่ครับ อยู่กับช้างนี่ไม่มีเหงาแน่นอน อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมการก่อนจะเอาไปชื่อหนอแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับ